The time for me to rise to my feet. Wipe the spit from my face, wipe these tears from my eyes.
ครับผมก็
วินัยนาคศิลป์
กิ่งทองลูกพระบาท
ถูกต้อง
ครับผมหลังจากที่มวยหยุดไป3วันนะครับเมื่อวานนี้ที่เวทีมวยราชดำเนินครับก็มวยก็กลับมาทำการแข่งขันตามปกตินะครับก็เป็นศึกวันกิ่งทองนะครับไปดูกันที่คู่ค้ำของรายการนะครับเดชศักดาศิษย์สองพี่น้องครับเจอกับศิลาเพชรสสุรเดช ศิษย์สองพี่น้องนี่ไม่ต้องถามนะครับว่าคนไหน
ก็ต้องหัวแดงหัว
หัวโล้นๆเนี่ยครับ
เมงอย่างนั้นแหละครับ นั่นคือเจ้าเดชศักดานะครับเดชศักดาเนี่ยใส่ความใหญ่แล้วขวางหน้าดักแทงดูครับ
ครับ ครับ
เล่นของหนักตั้งแต่เปิดฉากแล้วครับ
ครับคู่นี้นี่ชกกันในพิกัด 122 ปอนด์ครึ่งนะครับเลทเปิดให้ทางเดชศักดาต่อ 19 ครับยกแรกนี่ก็ยังเดชศักดา 19 ยก 2 ขยับมา 2-1 นะครับเดชศักดา
นี่ครับแกใหญ่ครับแล้วก็
แข็งแกร่งกว่า
ดูแต่ละลูกแต่ละเม็ดที่แกแทงนะครับแล้วก็ขวางนี่ครับขวางเสร็จ ขวางด้วยซ้ายแล้วก็แทงด้วยขวาแล้วก็ขวางซ้ายอีกแหมเล่นเอาเจ้าศิลาเพชรนี่ถึงกับแหมมันจะขวางอะไรนักหนาเนี่ยฮะมา
ไป
ไม่ให้ฉันได้ออกอาวุธเลย เป็นไงครับหมด3ยก
3 ยกก็นู่นเลยครับ 6-1
6-1 ครับถึงเจ้าศิลาเพชรจะมาได้โต้แข้งซ้ายเนียนๆเน้นๆเรียกเสียงเฮครับแต่ก็ทำอะไรไม่ค่อยถนัดครับ
ครับ ครับยก 4 ก็เหมือนเดิมครับทางเดชศักดาก็อาศัยความแกร่งนะครับยัดเข้าไปครับเข่าซ้ายเข่าขวายัดเข้าไปอีก ศิลาเพชรโต้มาแต่ว่ามัน
พยายามจะขวางมั่งศิลาเพชรบอกแหมนายขวางได้ฉันจะขวางมั่ง
ครับ
แต่ขวางไม่อยู่ครับขวางแล้วมันเจอความใหญ่ครับเบียดไม่ไหว
ครับ
ดูครับ ขวางแล้วก็ดูพอเอาลงแกก็อีกข้างหนึ่งแล้วครับเสียบเข้าไปเสียบปั๊บให้
4 ยกก็นู่นแล้วครับ 61
ช้อยแช่มเชิดครับมาเก็บฉากพร้อมกับโกอคุณนอนที่อยู่ขอบเวทีครับ หมด4ยกนี่นะครับดูครับ
ทำอะไรไม่ได้ครับทางเดชศักดาก็แหม
แกขวางเหลือเกินนี่ผมไม่ให้ไปด้วยนะอะไรจะมาขวางกันตลอดนี่
อา ศัยเหลี่ยม ไม่ให้คู่ต่อสู้ออกอาวุธเลยครับ ยก 5 ยก
นิ่มครับเมื่อวานนี้ต้องบอกว่านิ่มครับ
5ก็ไม่มีอะไรนะครับคุมมา
โอ้ดูครับต่อยเป็นร้อยหมัดครับเมื่อกี้นับได้100กว่าหมัดแล้ว
ไม่โดนเลยครับ
นี่ครับ 180 181 182ต่อยถากไปถากมาแล้วพอโดนในก็
<laughs> ยอม
ยอมเช่นพอได้นอกเป็นไงครับนี่ครับเรียกเสียงเฮ ต่อยแม่ถ้ามีผมหน่อยก็คงไม่ลื่นไม่ถากนะพอดีผมหัวโล้น พอโดนในก็ไม่ไหวยอมครับเล็กก็เล็กเมื่อวานนี้ ไม่มีปัญหาครับเดชศักดา เป็นฝ่ายชนะไปขาดลอยครับเดชศักดา
ศิลาเพชร วันนี้อาวุธมันเป็นยังไงน้องเห็นออกไม่ได้ดั่งใจหรือยังไงหรือว่าคู่ต่อสู้ของเรามันแข็งแรง
แข็งแรง
รู้ยังไงว่าเขาแข็งแรงอะเราจับยังไงเรารู้เลยเฮ้ยแม่แข็งเหลือเกิน จับช่วงไหน
ช่วงบน
ชนะมา3 ครั้งแล้วใช่ไหมน้อง แพ้ครั้งนี้ครั้ง
ครั้งแรก
แรกน่าจะได้ฟอร์มนะ แล้วยก5เห็นต่อยหมัดบึงบังบึงบังทำไมไม่เดินให้มันสุดๆไปอ่ะ
เสร็จแล้ว
สุดแล้วเหรอสุดท้ายหมดแรง ยก3ยก4เนี่ยช่วงที่เราเริ่มหมดเนี่ยแรงแล้วเนี่ยช่วงยกไหนน้อง
ปลายยกสี่
คือลูกไหน
เข่าขวางเขา
อ๋อเขาแทงมาแล้วเขาก็คาไว้อย่างนั้นเราแก้ไม่ได้เหรอ
แกมัน
และ
เราสั้นกว่าเขา
เราสั้นกว่าเขาเราแพ้เขาเพราะอะไร
แพ้เขา
คิดว่าแพ้เข่านะ สภาพร่างกายเราไม่แพ้นะอัดฉีดเท่าไหร่ไหม
150,000
ตอนช่วงยกไหน
ยกสุดท้าย ยก 3 30,000
เอา แล้วก็มายก4ให้เพิ่มอีก120,000เป็น150,000ถ้าเกิดได้เงิน150,000เกิดพลิกล็อกมาเราจะไปทำอะไรอะ
ก็เอาไปบวชพอดี
บวชวันที่เท่าไหร่
28 29
บอกพี่น้องแฟนมวยเลยบอกวันที่28ไหนเอาโหสิกรรมเลยเราว่าไปเลย ที่เล่นมวยเราไว้ที่เรานั่นแล้วก็ว่ากันไป บอกเลยพี่น้องแฟนมวย
พี่น้องแฟนมวยที่เล่นผมไป วันที่29ผมบวชแล้วเอาโหสิกรรมให้ผมนะครับ
ได้ยินได้ยังครับหลานจะไปบวชแล้วโอเคนะบวชกี่วันนะ แต่ว่า
15
15 วันแล้วก็ศึกเสร็จก็มาต่อยใหม่นะโอเค เดชศักดา
ครับ
3 ครั้งเลยนะที่เราไม่เคยได้ถ่ายรูปกับฝรั่งถูกไหม
ใช่ครับ
ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่4ได้ถ่ายรูปแล้ว
ครับผม
แจ้งเกิดแล้ว
ครับผม
3 ยกนี่ดูแล้วคู่ต่อสู้นี่ไม่มีรูสู้เลยปะ
ใช่ครับ
เราดูแล้ว
สบาย
อะ
สบายครับ
สบายเหรอสบายลูกไหนวะถามจริงอะ คู่ต่อสู้มันนิ่มไหม
นิ่มครับไม่แข็ง
ไม่ค่อยแข็งแรงเหรอ ศิลาเพชรนี่เขาดูแล้วอาวุธอะไรที่เขาน่ากลัวมีมั้งไหม
ก็มีแค่แข้งซ้าย
แข้งซ้ายแข้งเดียว เราเห็นเตะเราไม่เห็นเราสะเทือนเลยอะ
ซ้อมดี
ซ้อมดีนะ แล้ว ซ้อมเนี่ยกับต่อยจริงอันไหนเหนื่อยกว่าวะ
ซ้อมเหนื่อยครับซ้อมหลายวันครับต่อยวันเดียว
ซ้อมหลายวัน ซ้อมเหนื่อยกว่าวันนี้แจ้งเกิดแล้วเนี่ย
ครับ ครับผม
ดีใจไหมได้แจ้งเกิด
ดีใจครับ
ชนะศิลาเพชรตรงจุดไหนคิดว่าความคิดของเรา
ก็ ลูกเข่า
ลูกเข่าลูกแข็งแรงใช่ไหม
ครับครับ
เสียดายคู่ต่อสู้ได้อัดฉีดตั้ง150,000เนี่ยถ้าเกิดเขาให้เรา75,000เนี่ย แล้วให้เรานอนเนี่ยเอาไหม
ไม่เอาครับ
ไม่เอาอะนะ แจ้งเด็กเวลาเขาออกมาจากท้องแม่เนี่ยเขาร้องว่าไง
แหวแหว
ขออีกทีได้ไหม
แหวแหว
ไอ้นี่ลักษณะเด็กแบบคลอดก่อนกำหนดนะ
ครับ
เอาดีใจด้วยนะที่ได้แจ้งเกิดแล้วนะเอาไปถ่ายรูปกับฝรั่งต่อไป
ไม่ใช่เด็กคลอดก่อนกำหนดนะครับคุณโกครับอย่างร้องแบบเมื่อกี้มันเด็กไม่เต็มใจเกิด
ครับ ครับ
แงวแงว โอ้โหเกิดสักทีครับเจ้าเดชศักดา
เอาครับ ไปกันที่คู่รองของรายการครับพนมรุ้งเล็กเกียรติหมู่9ครับที่ตอนนี้นี่บอกว่าเลิกต่อย สากลอาชีพแน่นอนแล้วนะครับต่อยมวยไทยอย่างเดียวแล้ว <laughs> มาเจอกับณัฐชัยพราน26ครับในพิกัด117ปอนด์ครับคู่นี้นี่ผลัดแพ้ชนะมาคนละครั้งนะครับ
117ของพนมรุ้งเล็กใช่ไหมครับ
ครับผม
ส่วนณัฐชัยนี่แค่116แหมเบากว่ากัน1 ปอนด์ครับ
ครับ
ดูครับณัฐชัยนี่น้ำเงินนะครับพนมรุ้งเล็กนี่แดงครับ
ครับ
ทั้งคู่นี่พยายามออกอาวุธเล่นของหนักครับ ณัฐชัยนี่แหมเปลี่ยนชื่อมาเป็นณัฐชัยนี่แหม work หรือเปล่าครับเดี๋ยวดูครับเดินพยายามชวนทะเลาะ
ครับ
พนมรุ้งเล็กก็พยายามดักออกอาวุธวางแข้งซ้ายเข้าไปครับ
ครับ
ณัฐชัยไม่สนแล้วครับเดิน
ก็สถานการณ์นี้ยกแรกพนมรุ้งเล็ก 5-4 ครับยก2ก็ยัง 7-4 ยก3นี่แหมแดง เริ่มจะ น้ำเงินครับเริ่มจะแรงขึ้นมาครับราคา
โดนความใหญ่ครับบดเข้าไปเบียดเข้าไปครับอัดจนพนมรุ้งเล็กนี่ดูครับแม่
เหลือ โอ้โห เหลือแค่เสมอนะครับราคา
กลับมาเสมอน้ำเงินนะครับ
ครับ
กองเชียร์เริ่มมีสีสันครับความใหญ่ของณัฐชัยครับแต่ว่ายก4ครับต้นยกนี่โอเคครับ
ยก 4 พนมเล็กก็กลับมาฮึดอีกครั้งครับแล้วก็ทำได้ดีครับช่วงยกที่4เนี่ยสถานการณ์กลับมาแดงแล้วนะครับ
พนมรุ้งเล็กเล็กกว่าครับแต่กระดูกกระเดี่ยวแข็งโป๊ก ณัฐชัยก็ไม่ใช่ว่าอ่อนครับแข็งเหมือนกัน เป็นทหารอยู่ครับตอนนี้
ครับ
ดูครับ ซ้อมในกรมใช่ไหมครับ
โอ้โห หักลูกนี้
เนี่ยมันใหญ่ครับพอใหญ่ปั๊บก็ทำเห็นครับ
ครับ
อย่างที่ คุณโกบอกแล้วครับใหญ่เนี่ยเดินแล้วมันออกอาวุธ บดเข้าไปเบียดเข้าไปบี้เข้าไป ยังไงครับ ผมขวา พนมรุ้งเล็กบอกฉันซ้ายซ้ายเข้ามา ซ้ายเริ่มจะวืดวาด เกี่ยวได้แล้วก็คืนขวาโอ้ดอกนี้แหละครับคุณป๋องครับ
ครับสถานการณ์นี่
ไอ้ที่เห็นโก่งเมื่อกี้นี่แหละครับกำลังเฮเฮอยู่ดีๆครับ
7-4 นะครับลูกนั้น
กลับมาเป็นรองเลยครับน้ำเงิน แกไปโก่งดอกนั้นนี่
ครับ แต่ยก5นะครับยก5ชิงดำแบบทางแดงได้เปรียบนิดๆครับ
ชิงดำนะครับเป็นต่อ 7-4 ครับฝ่ายแดงพนมรุ้งเล็กครับ
ดูจังหวะล็อกแขนครับ แต่ล็อกแล้วตีไม่ได้
แต่ว่าณัฐชัยครับแกยังไงครับณัฐชัยผ่าน26นะครับ ผ่าน26นี่ก็คือ ทหารสังกัดแกแล้วครับ
ครับ
โอ้
ลูกนี้สวยครับ
ย ล็อกและเสียบซ้ายเข้าไปเต็มสะดือครับแล้วก็เสียบเข้าไปอีกครับ หนักไม่หนักไม่รู้แล้วก็ถีบบาทาลูกพักไปอีกทีครับมั่นใจแล้วครับไม่เข้าแล้วครับ ยังไงครับบังอยู่แล้วก็คืนขวาโอ้ยมองนาฬิกานิดนึง
โอ้โห
แล้วโยกหลบครับมั่นใจแล้วครับน้ำเงินพนมรุ้งเล็กก็มั่นใจครับคู่นี้ชิงดำนะครับยกห้า
น้ำเงินครับ
หันไปทางน้ำเงินครับสะใจครับ <laughs> ตีหยอกกันไปอีก2 ดอกครับ
เพื่อนเฮ้ยเฮ้ยโอ้เฮ้ยสวัสดีเฮ้ยไอ้น้องไอ้ช่วงยกสี่ลูกนี้ทำไมมันเก่งวะลูกนี้ใครเป็นคนสอนนะ
ตรงนี้โดนเทมาอย่างนี้ครับหัวหน้าเด่นในเอกวิทย์ครับ
สอนมาลูก
สอนมาเลยโดยเฉพาะเลยโดยเฉพาะเลย
ปั๊บเนี่ยนะ แล้วคู่ต่อสู้นี่เวลาพอล้มลงไปมันไม่ค่อยอยากลุกเลยว่ะนะ
ลูกยางนะพี่
และอัดฉีดได้ป่ะเนี่ย
ยังเลย
ใครอัดฉีดนะ
ยังไม่มีใครมีคนอาชีพอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวผมอัดฉีด